มีโอกาสไปเที่ยวชม เมืองเนปีดอ นครหลวงแห่งใหม่ของประเทศพม่าช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็น่าตื่นเต้นครับ เป้าหมายที่จะไปเที่ยวชมก็คือ บริเวณด้านหน้าของรัฐสภา ซึ่งไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยมันมีถนนที่กว้างใหญ่มากเป็นถนน 20 เลน ซึ่ง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นถนนที่เตรียมเอาไว้เป็น รันเวย์ สำรองสำหรับเครื่องบิน ร่อนลงได้ครับ
เข้าใจเนาะ
เลี้ยวเข้ามาแล้วครับ ป้ายสีฟ้าที่เห็น ทางซ้ายมือ
โรงแรมเลยเฟมัส
เป็นป้ายส่งเสริมการปรองดองหรือปางหลวงสอง ด้านหลังนี่เป็นโรงแรมใหม่ๆแต่ละตึกก็เป็นโรงแรมหนึ่งโรงแรมเยอะมากครับนี่เป็นเฉพาะด้านหน้าที่เพิ่งเลี้ยวเข้ามาเอง ถนนกว้างใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมีรถด้านขวานี่เป็นคฤหาสน์ มีบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆอยู่ที่นี่ผังเมืองดีมากครับ การตกแต่งความสะอาดสะอ้าน
เราที่ประชุมนะครับว่าเราจะมาปั่นจักรยานรอบรัฐสภา
แล้ว เขาก็มี วงเวียน
ดอกไม้ประจำชาติ
เยอะ ไป เลยไปอีกสักหน่อยก็ไปมีวงเวียนเป็นการบริหารการจัดการโครงข่าย
โอเค
ถนนที่แยกไปเห็นไหมครับกว้างใหญ่ แล้วก็โล่ง เมืองนี้เปิดมา10 ปีแล้วนครหลวงแห่งนี้นะครับ10 ปีแล้ว
นั่นแหละ
สภาพบ้านเรือนหลังจาก10 ปีผ่านไปก็เท่านี้
นั่นแหละ
อย่างที่เห็น ด้านขวานี่ก็เป็นโรงแรมอีกแล้วครับแต่เป็นรีสอร์ทใหญ่ พื้นที่กว้างขวางมาก ถ้าเป็นเมืองไทยก็สัก5 ดาว 6 ดาว นี่ก็อีกแห่งหนึ่งครับ เป็นรีสอร์ทโรงแรมใหญ่ที่ตั้งอยู่ติดกัน
ช่วยกัน
ตั้งใจถ่ายถนนมาให้ท่าน ได้ชมสภาพ บ้านเรือนของเขา มีตึกที่สร้างใหม่ เป็นระยะระยะ แล่นมาอีกสักหน่อยก็นี่ครับ ก็จะมีวงเวียน
ครั้งก่อนที่ กีฬาที่เขาจัดที่นี่ ที่ว่าจัด แข่งกันไป
นี่ใกล้จะถึงบริเวณที่เป็นด้านใน เขตชั้นในที่เป็นเขต
เนี่ยนะ
รัฐสภาแล้วก็ศูนย์บริหารราชการนะครับ เลยจากวงเวียนนี้ไป ก็จะเจอถนนที่กว้างกว่าเดิม ของเดิมนี่กว้างแล้วนะฮะอันนี้ก็กว้างกว่าอีกนี่สัก เฉพาะฝั่งทางนี้ก็ สัก8 ถึง 10 เลนได้ แล้ว
หลับในชอบ
เลยจากตรงนี้ไป ก็เจอวงเวียนอีกแล้วครับด้านหน้านี่ที่กำลังอ้อมไปนะฮะ
ประมาณ
นี่ไงบอกพี่วัดมาปั่นแถวนี้นี่ไง
เออนะหน้าปั่นเลยว่ะ
ดูดิดูดิ
รู้ ได้พาไป
ตกลงนี่ รันเวย์สนามบินหรือว่าถนนเนี่ย
สนามบินเรือบินลงได้เลยนะเนี่ย
เสียงในคลิป พวกเราคุยกันว่าโอ้โหตื่นเต้นกันเพราะว่ามันใหญ่มากใหญ่จริงๆครับนี่ครับถนน20เลน ในตำนานที่เขาร่ำลือกันเราก็ได้มาเจอแล้ว แล้วมันก็กว้างใหญ่อย่างที่เห็น
ไป เมืองเมีย
ด้านหน้าลิบๆนะครับที่ อยู่ทางซ้ายมือสุดสายตา ก็คือหมู่อาคารของรัฐสภา ของประเทศพม่า ไล่เข้ามาแล้วครับ
ไอ้น่าส่ง
หมู่อาคารที่เห็นแต่เราเข้าไม่ได้นะฮะไม่ได้ขออนุญาต
ไม่ต้องจอด
มาเที่ยวชมด้านหน้าก็เป็นบุญตาแล้ว
มัน
หลงละ จอดรถเพื่อถ่ายรูปครับ ได้ถ่ายมา 3-4 รูป แล้วก็กลับไปออกไป ขากลับเนี่ยเราแวะ ที่ย่านการค้า ใครบอกว่าเนปีดอไม่มีคนนี่ครับผู้คนอยู่ที่นี่หมด มาอยู่ที่ตลาดย่านการค้า ซึ่งเป็นโซนของประชาชนโซนที่เราผ่านไปเมื่อกี้นี่เป็นโซนของราชการดูคนมันน้อยแต่คนผู้คนก็อยู่ที่นี่หมด และตลาดแห่งนี้เปิดมา10 ปีก็มีสภาพเก่าลงบ้างอย่างที่เห็นครับนี่เป็นรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาขึ้นมา รู้สึกเป็นเมืองของคนจริงๆขึ้นมาไม่ใช่เมืองตุ๊กตา เที่ยวชมอยู่ระยะหนึ่งครับไม่นานสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับออกไป